สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON Channel วันนี้เราจะมาสปอยชุดทองชุดใหม่ พร้อมกับปืนอัปเกรดกระบอกใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ในรอบนี้นะคะในกล่องนี้จะมาด้วยกันชุดทองจะมาด้วยกันพร้อมกัน 2 ชุดนะคะ จะแบ่งเป็นชุดทางของผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ ชุดนี้น่าจะเรียกว่าเป็นชุดคู่รักวาเลนไทน์นะ แล้วก็ในปืนในส่วนของปืนอัปเกรดนะคะ รอบนี้คือจะเป็น Max Level 7 แต่ว่าเวล 5 จะมี On Hit Effect นะคะ ไม่ได้เป็นตัวห้อยโง่ๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในรายละเอียดของแต่ละชุดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในส่วนของชุดผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นทางแนวออกทางอาหรับ หน่อยนะคะ ออกโทนสีทองแดงแล้วก็มีแซมด้วยสีน้ำเงินหรือม่วงไม่แน่ใจประมาณโทนนั้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับทรงผม พร้อมหน้ากากแล้วก็เวล คุม หน้านะคะ เหมือนชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยเวลผมเจ้าสาวอะค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับท่าเต้นประจำตัวของชุดนะคะ ท่าเต้นเขาดูอลังการดีนะ ดูพริ้วดูแบบเข้ากับชุดเขาดีนะคะ ในส่วนของทรงผมและหน้ากากนี่ไม่สามารถถอดได้นะคะ มันมาในชิ้นเดียวกัน ต่อไปนะคะจะเป็นชุดของทางด้านผู้ชาย ชุดในทางด้านผู้ชายเนี่ยออกแนวเท่ สวยคือดูหรูดูดีเลยแหละ เป็นโทนสีขาวทอง น้ำเงินไหมหรือม่วง ม่วงน้ำเงินนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับทรงผมที่มาพร้อมกับหน้ากากที่เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ไม่สามารถจะถอดหน้ากากแยกออกมาได้นะ แล้วก็จะมีท่าเต้นประจำชุดของเขานะคะ ตามมาด้วย และในส่วนของกล่องนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับหมวก helmet นะคะเลเวล1 2 และก็3นะคะ สวยเลยนะชุดนี้ หมวกนี้น่าจะไปใส่กับชุด พลังใบอะชุดสุวนุชใช่ไหม ชุดเขียวๆขาวๆน่าจะเข้ากัน แล้วก็นี่นะคะปืนอัปเกรดนะคะเป็น QBZ นะคะ Max Level 7 มาพร้อมกับ On Hit Effect หรือ Effect ยิงนั่นเองนะคะนี้กล่อง Loot Box เขานะคะ ปืนจะออกเป็นโทนสีทองนะคะ ที่ดู ฮารุฮาราหรูหรามาก สีทองเลยจริงๆ พร้อมกับแบบ ที่ห้อยระยะไปหมดเลย บางคนอาจจะชอบ แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันรก แล้วก็ในกล่องก็จะมีกรอบรูปมีร่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปืนกันนะคะ นี่คือเลเวล1นะคะ ปืนเลเวล1จะเป็นโทนสีทองดำ อันนี้จะเป็นเลเวล2ก็คือเอฟเฟกต์การฆ่านะคะ เลเวล3นะคะ จะเป็น Advanced Form ก็คือ จะเป็นขั้นสูงนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทอง แล้วก็ มีแซมสีเป็นเหมือน คริสตัล เล็กน้อยนะคะ แต่ปืนจะออกเป็นโทนทองไปเลยนะ ก็สวยอยู่ และนี่คือ kill feed นะคะ kill feed นี่ ทองจ๋ามาก อลังการมาก นี่เป็น on hit effect นะคะ คือเอฟเฟกต์ยิงก็จะออก เป็นสีทองทองนะ นี่ก็คือ Final Form ก็จะเพิ่มออร่าสีเขียวๆ พร้อมสร้อย ระย้าเข้ามาด้วย คล้ายๆผ้าม่านอะ <laughs> อย่าว่ากันนะ <laughs> มันเหมือนแบบ ผ้าม่านอะแบบผ้าม่านที่มันโยงโยงโยงอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นของแต่งปืนนะคะ scope มีแม็ก มี grip นะคะ ก็สวยอยู่นะ เข้ากันเลยอะ แล้วก็จะมีท่าเฉพาะการท่าทางการถือนะ มัน เฮ้ยมันมีเหมือนคนวิ่งด้วยอ่ะ ในตรงปืนอ่ะ วิ่งมากอดกันหรือเปล่าเว้ยก็เป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ เอ้ยสวยอ่ะ ส่วนนี้เป็น loot box นะคะ เหมือนหีบอะไรสักอย่างอ่ะเนาะ ก็สวยดีนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระดานนะคะ ว่าจะมีอะไรให้เราบ้าง 20 กล่องเราจะได้เหรียญ 20 นะคะ ในส่วนถ้า 80 กล่องจะได้เหรียญเพิ่มมาอีก 70 ถ้าสุ่มครบ 200 กล่องเราจะได้เหรียญเพิ่มมาอีก 100 รวมแล้วจะได้เหรียญทั้งหมดจากการสุ่ม 200 กล่องเนี่ยจะได้เหรียญทั้งหมด 190 ทีนี้เรามาดูในกล่องกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรให้เราสุ่มในนี้อีกบ้าง ก็จะมีชุดแรแดงนะคะ เป็นชุด กระต่ายสีแดงพร้อมด้วยที่คาดผมหูเป็นรูปหูกระต่ายนะคะ แล้วก็จะมี ส่วนของกระเป๋าชมพูนะคะ และหมวก helmet เวล 123 นะคะ สีชมพูที่เข้ากันกับกระเป๋า แล้วก็จะมีชุด แรชมพู มาสุ่มอีกหนึ่งชุด ที่เป็นที่ห้อยกระเป๋าแล้วก็ skin ของระเบิดไฟ อันนี้ในส่วนของปืนนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นที่คาดผมแล้วก็นอกนั้นก็คือเป็น เหรียญนะคะ ในส่วนของปืนนะคะจะใช้300เหรียญในการแลกนะคะ ชุดเนี่ย750ส่วนหัวจะใช้450แล้วก็ ในส่วนของร่ม skin ร่ม skin หมวกใช้350นะคะก็คือปืนเนี่ยใช้300เมื่อกี้เราได้จากการสุ่ม200กล่องเนี่ย ถ้าสุ่มครบ200กล่องเราจะได้เหรียญมา190เหรียญก็หาเพิ่มอีก110เหรียญ เพื่อที่จะนำไปแลกปืนได้ ในกรณีที่เราไม่อยากจะ สุ่มเยอะ แล้วก็อาจจะสุ่ม200กล่อง ใน200กล่องเราอาจจะได้เหรียญ มาพอแล้วก็ได้นะไม่แน่ เราอาจจะไม่ต้องเปลืองเสียเยอะอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีที่ต้องการจะแลกแค่ปืนแล้วไม่อยากสุ่มเยอะ ในนี้นะก็คือเราจะมาดูในส่วนของชุดนะคะอันนี้ก็คือเขาจะเอาชุดผู้ชายเนี่ยมาใส่หัวของผู้หญิงมันก็ดูเข้ากันอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูปืนนะคะถ้าทางการถือในแมป สมมุติว่าถือในแมปก็จะแบบออกมาประมาณนี้ ก็จะมีส่วนถ้าอัพเต็มเนี่ยมันก็จะเป็น มีแสงออร่าสีเขียวๆออกมาก็ดูเด่นดูสวยดีนะ แล้วคือปืนที่เขาสีทองอร่ามมากนะ ทองแบบ สวยอะ คือทองสวยจริงอะ เขาทำงานละเอียดดีนะแบบ คือดูใกล้ๆคืองานละเอียดเลยอะ สวยดีสวยดีตอนแรกก็มองเหมือนมันจะรกๆไปหน่อยแต่ก็ ดูไปดูมาก็สวยอยู่นะ <laughs> ตอนแรกเลยนะ คิดว่าจะไม่สุ่มนะกล่องเนี้ย แต่พอมาสปอยแล้วมาดูเนี่ย ชักลังเลแล้วแหละ <laughs> คือสิ่งที่ชอบเลยนะคือหนึ่งเลยที่จะไม่สุ่มนะเพราะปืนเนี้ย ไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นในแมปที่มันมีปืนอันนี้ก็เลยจะไม่ได้สุ่ม แต่อาจจะสุ่มก็ได้ถ้าไงก็จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย